สวัสดีไอสัตว์ทุกคน กูมีเรื่องเล่าละครคุณธรรมมาเล่าให้พวกมึงฟังด้วยแหละ แต่แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ มันไม่ได้เลี่ยนแบบ ไม่ได้เลี่ยนแบบว่าแบบ เลี่ยนอะไอ้เหี้ย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนเย็นวันนี้เว้ยตอนที่กูกำลังนั่งฟาร์มแบบตาเปียกตาแฉะแบบไอ้เหี้ยโจ๊กนี่แม่งก็สะบัดอยู่นั่นน่ะ ก็ได้มีคนโพสต์บอกว่า Happy Birthday to me ครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆร่ำรวยร่ำรวย และไอสุลูกรัก จี เอ็ม ผู้โชคดีที่สุดใน Zone Four จะอยู่เฉยได้ยังไงในเมื่อวันนี้มีวันเกิดของคนคนหนึ่งเลยนะเว้ย กูก็เลยซิปไปหาเขาแล้วถามว่านี่วันเกิดเหรอวะ มันบอกว่าใช่ครับ หลังเที่ยงก็ไม่ใช่ละมาเอาหัวใจ วี สิบเจ็ด ที่ทางม้าลายได้ เฮ้ย คนดี วันเกิดไม่หวังสิ่งผลตอบแทน แถมยังหยิบยื่นให้ผู้อื่น ผมเลยคิดจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่ง มันบ้ามาก แซด โก ที เอช เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด แซด โก ที เอช เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ แซด โก ที เอช ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตีสองตีสามตีสี่มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก และทันทีที่ผมจบจากดันโจ๊ก ผมก็รีบวิ่งไปที่ตู้เก็บของ แล้วก็ได้ดึงไอเทมสิ่งหนึ่งออกมาที่ผมรักที่ผมเก็บไว้ Legend Spirit แล้วผมก็จะเอาไปเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าของวันเกิดที่โขงนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างเมื่อได้ Legend Spirit ที่หายากและแพงมาก เอ๊ะว่าแต่เขาตัวไหนเนี่ยตัวนี้วะเนี่ย โอเค คนนี้นะครับ คนนี้ คนนี้ นี่ไง มีคน Happy Birthday เขาเต็มเลยทุกคน ทุกคน ทุกคนเอ้ย เขาไปไหนแล้ววะ แล้วเดี๋ยวกูจะมาเนียนต่อคิวเหมือนว่ามารับหัวใจจากเจ้าของวันเกิดแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาด้วย Legend Spirit เฮ้ยเขาเดินเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว โอเคผมกำลังจะเดล Legend Spirit ให้เขานะครับ หลังจากที่เขากำลังจะกดหัวใจให้ผมแล้ว เรียบร้อย สุขสันต์วันเกิดนะครับ ผมให้นะ ไม่รู้ว่ามันจะมีค่าสำหรับเขาหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็เต็มใจให้นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดให้กับผู้เล่นชาว Zone Four ท่านนี้นะครับ <laughs> หยุด หยุด กูบอกมึงแล้วว่านี่ไม่ใช่คลิปละครคุณธรรมเลี่ยนๆ คนทำความดีก็ต้องได้วิญญาณดีๆตอบแทนสิวะ วันนี้เราจะมาย่อยวิญญาณหา Legend หา untouch หา special ด้วยความดีที่ผมทำไปเมื่อกี้นี้ เราให้ Legend เขาไป เราก็ต้องได้ Legend กลับคืนใช่ไหม ไอ้เตาหลอม บอกกูทีว่ากูไม่ได้คิดผิด แต่ตอนนี้ยังไม่มาสักอันเลยนะครับผม สงสัยความดียังส่งไม่ถึงพระเจ้านะครับ พระเจ้ายังรอโหลดอยู่แล้วตอนนี้ยังไม่เห็นความดีของไอ้สุ โอ้ยมันมีแต่เกลือแล้ววะ ฮ่าสงสัยต้องรอสักแป๊บนะครับ พระเจ้ากำลังล็อกยูนให้ความดีไอ้สุ โอ้โห มันยังไม่ได้อะไรเลยอะทุกคน นี่ผมทำไปเพื่ออะไร เอ้ย powerful เริ่มมาแล้ว พระเจ้าเริ่มมองเห็น พระเจ้าเริ่มมองเห็นกู ไปต่อดิ แล้วกูไปต่อดิ พระเจ้ามาแล้ว พระเจ้าบอกว่าเอาไปไอ้สุเอา unique ไปด้วย เฮ้ย มันเริ่มมีแววอ่ะทุกคน ผมเริ่มมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว ความดีผมเริ่มคืบคลาน โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้อันนั้นนะอุ้ย เฮ้ย Legend นั่นไงกูบอกมึงแล้ว พระเจ้าล็อกยูทให้กูไอ้สู่พระเจ้ามันเห็นความดีของกู ดูไอ้ซะพวกมึงอะ หัดทำดีกันซะบ้าง ไอ้เหี้ยจะบ้ากระมังเว้ยกับเชื้อสายตา คอยบ่อยากเสื้อสายตา อุ้ยทำไมมันเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ พระเจ้าความดีกูทำไปเยอะอยู่นะ ให้อันเดียวเองเหรอพระเจ้า เฮ้ย special โอ้โหมันได้ยิน พระเจ้าแอบฟังอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห และกูล็อกยูทแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล็อกแบบโป๊ะโป๊ะ special legend special legend เป็นไง และนี่ก็คือผลประกอบการของการทำความดี เอาตาของพวกมึงเบิ่งไว้ซะ ไม่ใช่วันๆมึงจ้องแต่แบบจะโกงจะโกงกันไอ้เหี้ยกูรู้ว่าตอนเด็กมึงเคยโดนโกงมาตอนโตมึงจะทำเหมือนพวกมันทำเหี้ยอะไรวะมึงก็ทำความดีกันสิวะเนี่ยฝากไว้ให้คิดนะครับจากลูกรัก จี เอ็ม โน หนึ่งล็อกยูท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์